สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนนะครับหลังจากที่เราได้ทำการพักผ่อนสมองกันไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอ่อได้ทำการชาร์จแบตสมองร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชา ภาษาไทยนะครับ วันนี้เป็นรายวิชาภาษาไทยของเรานะครับเราจะเรียนในเรื่องของวรรณคดี ลำนำนะครับวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าใครมีหนังสือนั้นสามารถนำออกมาดูประกอบการเรียนการสอนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องราชาธิราชนะครับตอน กำเนิดมักกะโท นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องของเนื้อหานะครับเรามาเรียนในเรื่องของ เอ่อ เอ่อที่มานะครับของเรื่อง แล้วก็ลักษณะของเรื่องราชาธิราชนั้นเป็นอย่างไรใครเป็นผู้แต่งนะครับสำหรับผู้แต่งเรื่อง ราชาธิราชตอนกำเนิดมัคคโทนะครับได้แก่เจ้าพระยาพระคลังหนนะครับในรูปนี้ นะครับเจ้าพระยาพระคลังหน นะครับ ทางด้านนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะเสียงแดงหนังสือนั่นก็เป็นหนังสือเรื่องราชาธิราช นะครับ ลักษณะคำประพันธ์นะครับ สำหรับวรรณคดีเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมัคคโท นะครับ แต่งเป็นร้อยแก้ว ร้อยแก้วก็คืออะไรครับร้อยแก้วร้อยแก้วก็คือความเรียงธรรมดาเป็นหนังสือธรรมดานี่เองนะครับไม่ใช่เป็นบทกลอนหรือโคลงฉันกราบกลอนอะไรทั้งนั้นแต่เป็นร้อยแก้วเหมือนที่เราเขียนเรียงความเขียนนิทานยาวๆอย่างนั้นเป็นเราเรียกว่าเรียงความหรือความเรียงนะครับซึ่งเรื่องมัคคโทนี้ นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของวรรณคดีร้อยแก้วนะครับเป็นวรรณกรรมที่แปล นะครับ ลืมบอกไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลนะครับเจ้าพระยาพระคลังหนนั้น แปลมาจาก พงศาวดารมอญนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของเรื่อง ราชาธิราชนั่นเองก็มาจากพงศาวดารมอญ นะครับพงศาวดารก็หมายถึงเรื่องราวของพระมหากษัตริย์นะ ประเทศนั้นๆที่เราที่เขาเขียนไว้อันนี้เขียนว่าพงศาวดารมอญก็คือประเทศมอญนะในปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับประเทศมอญ นะครับซึ่งในสมัยก่อนนั้นมีนะครับชนชาติมอญเป็นชาติที่มีภาษาเป็นของตนเองมีศิลปะมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองแล้วก็มีประเทศเป็นของตนเองนะครับแต่ในปัจจุบันนั้นประเทศมอญนั้นได้ล่มสลายลงแล้วนะครับได้รวมตัวกับประเทศพม่าเรียบร้อยแล้วและคนมอญก็ แตก เอ่อออกเป็นหลาย แยกย้ายกันออกไปนะครับไปอยู่ในประเทศต่างๆนะครับในบริเวณนี้ประเทศไทยเราก็มีนะครับชนชาติมอญเหมือนกัน นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมา ชมเรื่อง ราชาธิราชตอนกำเนิดมักกะโทกันว่าเป็นอย่างไรนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจ ชม ตั้งใจดูเลยเพราะว่า เดี๋ยวท้ายบทเราจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเกี่ยวกับเรื่องที่เราดูไปนี่เองนะครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
มักกะโทเป็นบุตรมะปะนาย ผู้เป็นพ่อค้าใหญ่อยู่บ้านเกาะวาน แขวงเมืองมอตมะ และมักกะโทนั้นมีน้องหญิงคนหนึ่งชื่อนางอุ่นเรือน น้องชายถัดนางอุ่นเรือนชื่อมักกะตา มักกะโทมีอายุสิบสี่สิบห้าปี บิดานั้นก็ถึงแก่ความตาย มักกะโทจึงได้เป็นพ่อค้าตั้งแต่อายุยังน้อย มักกะโทก็ได้เป็นนายพ่อค้า คุมลูกค้าสามสิบคน หาบขึ้นไปค้าเมืองสุโขทัย ครั้นมาใกล้ถึงตำบลภูเขาปะเตวะ ลูกค้าคนหนึ่งป่วย มักกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขานั้นไม่ใช่ฤดูฝน ก็บังเกิดเป็นพายุใหญ่ แล้วฝนตกฟ้าร้อง อัศนีผ่าลงมาถูกคานซึ่งมักกะโทหาบหักลงจากบ่ามักกะโท มักกะโททำคานขาดถึงสามครั้ง อัศนีก็บันดาลผ่าลงถูกคานถึงสามหน จนคานนั้นตกลงไปในเหว มักกะโทตกใจยืนตะลึงอยู่ในที่นั้น แลไปในบูรพาทิศเห็นแสงอรุณสว่างขึ้น ครั้นแลมาฝ่ายประจิมทิศ ฟ้าแลบขึ้นเห็นเป็นวิมานแลปราสาทราชมณเฑียร ปรากฏแก่ตามักกะโท มักกะโทจึงคิดแต่ในใจว่า เหตุใดเป็นมหัศจรรย์ถึงเพียงนี้ ฝ่ายลูกค้าทั้งปวงก็มิเป็นอันตราย จึงคิดว่า ตัวกูนี้เห็นจะมีวาสนาไปภายหน้า แล้วมักกะโทก็พาลูกหาพ่อค้าทั้งปวงไปถึงตำบลบ้านมะเตวะ พอเวลาเย็นก็เข้าอาศัยอยู่ และในบ้านนั้นมีผู้ใหญ่เป็นบัณฑิตผู้หนึ่ง มีสติปัญญารู้ทำนายนิมิต มักกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะบูชาอันสมควร แล้วก็ไปหาผู้นั้น จึงแจ้งนิมิตอันเป็นมหัศจรรย์ให้ฟังทุกประการ ผู้รู้ทำนายนิมิตนั้น จึงแจ้งแก่มักกะโทว่า นิมิตของท่านนี้ใหญ่หลวงนัก จงเอาทรัพย์มากองลงสูงเพียงศีรษะเมื่อใดแล้ว เราจึงจะทำนายให้ท่าน มกโทจึงคิดแต่ในใจว่า ครั้งนี้เรามาในที่กันดาร มีเงินอยู่แต่สามสิบบาทจะทำเป็นประการใด ในเมื่อขณะคิดอยู่นั้น พอมกโทแลเห็นจอมปลวกอันหนึ่งอยู่ในที่นั้น สูงเทียมศีรษะ มกโทคิดได้ด้วยอุบายปัญญา จึงเอาเงินตราสามสิบบาทวางขึ้นบนจอมปลวก กระทำสักการะบูชา แล้วจึงบอกแก่ผู้ทำนายนิมิตนั้นว่า ข้าพเจ้าบูชาแล้ว ผู้ทำนายนั้นจึงคิดว่าบุรุษผู้นี้มีปัญญา ฉลาดในอุบายยิ่งนัก ควรที่จะมีบุญอยู่แล้ว จึงทำนายว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า หาบไม่ต้องบาท่านแล้ว ซึ่งจะค้าขายสืบไปนั้น ท่านอย่าได้กระทำเลย หาเป็นประโยชน์ไม่ ท่านจงอาสาท้าวพระยาเถิด ซึ่งว่าฝ่ายบูรพาทิศเห็นเป็นแสงอรุณสว่างขึ้นนั้น จะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งไปทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ตกแต่งให้มียศถาบรรดาศักดิ์แก่ท่านเป็นประถมกร และซึ่งฝ่ายประจิมทิศสายฟ้าแลบขึ้น เห็นวิมานและปราสาทปรากฏแก่ตานั้น ท่านจะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตก จะมีบุญญาธิการทรงศักดานุภาพเป็นอันมาก ท่านอย่าได้สงสัยเลย มกโท ครั้นได้ฟังคำทำนายก็มีความยินดี จึงอำลาบุรุษผู้นั้น ยกออกจากบ้านมะเตวะ ก็มายังเมืองสุโขทัย ให้ลูกค้าหาเที่ยวขายสิ่งของ ครั้นขายสิ่งของเสร็จแล้ว ก็ให้ลูกค้าทั้งปวงกลับคืนไปยังเมืองมอตมะ แต่ตัวมกโทนั้นเชื่อคำทำนายนิมิตมิได้กลับคืนไป จึงเที่ยวหาที่พึ่งซึ่งจะผูกพันอาศัยนั้น จึงคิดว่า ถ้าเราจะไปฝากตัวอยู่ด้วยเสนาบดีผู้ใหญ่ บัดนี้เล่าก็ยังหาผ้านุ่งห่มที่ดีมิได้ จึงเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยนายช้างพระเจ้าสุโขทัย มกโทอุตสาหะมิได้เกียจคร้าน ช่วยชำระมูลช้าง ทอดหญ้าช้างทั้งกลางวันกลางคืนมิได้ขาด นายช้างก็เห็นมกโทมีความอุตสาหะก็รักใคร่เป็นอันมาก ครั้นนายช้างได้รับพระราชทานเงินเดือนครั้งใด ก็แบ่งปันให้มกโททุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จไปณโรงช้าง ขึ้นทอดพระเนตรช้างพระที่นั่งอยู่บนเกย ทอดพระเนตรเห็นมกโทกวาดหญ้าช้างอยู่ จึงตรัสถามนายช้างว่า อ้ายคนนี้เป็นบุตรของผู้ใด นายช้างจึงกราบทูลสมเด็จพระร่วงเจ้าว่า มกโทคนนี้เป็นบุตรรามัน เข้ามาอยู่ด้วยข้าพระพุทธเจ้า ช่วยทอดหญ้าช้างและชำระมูลช้าง มีความอุตสาหะเป็นอันมาก สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตาแก่มกโทจึงตรัสสั่งนายช้างให้เลี้ยงดูมกโทไว้อย่าให้ขัดสน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรช้างอยู่นั้น คายพระสลาออกแล้วบ้วนพระโอษฐ์ลงเหนือแผ่นดิน ดินกระจายออกไป ทอดพระเนตรเห็นเบี้ยเบี้ยหนึ่งจึงตรัสว่า ลูกรามันน้อยจงเก็บเอาเบี้ยเบี้ยหนึ่งไว้ มกโทกราบถวายบังคมแล้วจึงเก็บเอาเบี้ยมาตามรับสั่ง ครั้นสมเด็จพระร่วงเจ้าทอดพระเนตรช้างแล้วก็เสด็จกลับสู่พระราชวัง ฝ่ายมกโทได้เบี้ยเบี้ยหนึ่งก็มีความยินดีนักจึงคิดว่า แต่เรามาทำอยู่ราชการด้วยนายช้างเพิ่งได้รับพระราชทานในวันนี้ เบี้ยเบี้ยเดียวนี้จะทำกระไรดีอย่าเลยจะเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกไว้ มกโทคิดแล้วจึงเอาเบี้ยไปซื้อพันธุ์ผักกาด เจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่า เบี้ยของเจ้าเบี้ยเดียวนี้เราไม่รู้ที่จะตวงพันธุ์ผักกาดให้ มกโทจึงว่า เบี้ยของเราเบี้ยเดียวนี้เราเอาแต่พอติดนิ้วเดียว เจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่าเอาเถอะ มกโทจึงเอานิ้วมือชุบเขละแล้วก็จิ้มลงในกระทายพันธุ์ผักกาดนั้น ฝ่ายเจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงสรรเสริญแต่ในใจว่า บุตรรามันผู้นี้มีปัญญาฉลาดนักนานไปจะได้เป็นผู้ดีมั่นคง ฝ่ายมกโทได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้วจึงมาขุดดินกระทำที่ด้วยมูลช้างจึงปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้อุตส่าห์บำรุงรดน้ำก็งอกงามขึ้น ครั้นอยู่มาพระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีกครั้งหนึ่ง มกโทจึงเลือกเก็บพันธุ์ผักกาดมาชำระเสียให้หมดมูลดิน แล้วจึงขอยืมโต๊ะพานายช้างใส่พันธุ์ผักกาดนำเข้ามาถวายสมเด็จพระร่วงเจ้า สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงตรัสถามว่า เอ็งได้พันธุ์ผักกาดนี้มาแต่ไหน มกโทจึงกราบทูลว่า เบี้ยซึ่งพระองค์พระราชทานข้าพระพุทธเจ้าเบี้ยหนึ่งนั้น ข้าพระพุทธเจ้าเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกจึงได้นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระร่วงเจ้าได้ฟังดังนั้นก็มีพระทัยยินดีนักจึงทรงพระดำริว่า บุตรรามันน้อยนี้ฉลาดประกอบด้วยความเพียรจะเอาไปเลี้ยงไว้ใกล้เราจึงจะชอบ จึงตรัสแก่นายช้างว่า ลูกรามันน้อยนี้เราจะขอไปเลี้ยงไว้ นายช้างก็ได้ถวายมกโทไปแก่สมเด็จพระร่วงเจ้า สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงมอบให้ไปอยู่ด้วยหัวป่าพ่อครัว มกโทครั้นไปอยู่ด้วยพ่อครัวก็ไม่ได้เกียจคร้าน สมเด็จพระร่วงเจ้า ครั้นเห็นมกโทอุตสาหะเป็นอันดี ก็ชอบอัธยาศัย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นขุนวัง มอบให้ว่ากล่าวในนอกพระราชวัง สมเด็จพระร่วงเจ้า ทรงพระเมตตานักดุจหนึ่งบุตรในอุทร มกโทผู้เป็นขุนวังมีความอุตสาหะ รักษาพระองค์กลางคืนเป็นกลางวัน พระร่วงเจ้าทรงพระเมตตายิ่งขึ้นไป ข้าราชการน้อยใหญ่ทั้งปวง ก็มีความรักใคร่และยำเกรงแก่ขุนวังเป็นอันมาก มกโท
นะครับ <coughs> เราก็จบกันไปนะครับ ฟังเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของใบงานนะครับ คุณครูจะต้องให้นักเรียนเตรียมสมุดไว้หนึ่งเล่มนะครับสำหรับทำใบงานจะเป็นแบบหนาแบบบางอะไรก็ช่าง นะถ้าสมุดของโรงเรียนแจกหมดแล้วไปซื้อนะครับ ซื้อมาหนึ่งเล่ม นะครับ โดยนักเรียนตอบคำถามสิบข้อนะครับ หลังจากได้ ฟัง เรื่องมคโทเรียบร้อยแล้ว นะครับตอบคำถามสิบข้อโดยลอกโจทย์แล้วก็ตอบลอกโจทย์ตอบลอกโจทย์ทุกข้อแล้วก็ตอบนะครับตอบแบบ สั้นๆพอเข้าใจนะครับไม่ต้องอารัมภบทมากนะครับ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยห้องไหน นะปอไหนให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งลงใน อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำใบงานนะครับสวัสดีครับ